สวัสดีครับ รถยามาฮ่า มีโอคันนี้นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไฟสูง นี่ไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำไม่ติดนะครับ แกดีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะดูกันนะครับ เดี๋ยวแกะตรงนี้นะครับ ฝาครอบเอ่อโคมไฟหน้ามาดูกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้มาเช็คนะครับ จะถอดชุดสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองกัน นี่ครับเพื่อนๆ ไฟเลี้ยวของ มีโอ เนี่ยมันจะเป็น หลอดสองไส้นะครับ มันจะมีสองไส้ก็คือ มันจะเป็นไฟหรี่ในตัวแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆครับตัวนี้มันจะเป็นหลอดไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย ลูกค้าบอกว่าใช้หลอดสีขาวนะครับ ลูกค้าไม่อยากได้หลอดสีเหลืองนะครับอยากได้หลอดสีขาวแล้วมันก็จะคือหลอด ไฟท้ายเรานี่แหละครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองกัน ต่ำ ไปสูง ต่ำ ครับเพื่อนๆครับสรุปนะครับคันนี้ก็คือว่า อ่า รถ มีโอ เนี่ยมันจะมีไฟติดเป็นไฟหรี่ด้านด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ย มันจะคู่กับไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่นะครับมันจะคู่กับไฟเลี้ยว ทีนี้คันนี้ก็ สรุปก็คือว่าหลอดไฟข้างนี้ขาดนะครับ เราได้เปลี่ยนหลอดไฟ นะครับ ได้เปลี่ยนหลอดไฟข้างนี้นะครับส่วนข้างนี้ปกตินะครับ ก็ได้เปลี่ยนหลอดไฟข้างนี้ ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็ตอนแรกเนี่ยไฟหน้ามันจะไม่สว่างนะครับแล้วก็ติดติดดับๆนะครับ เราก็ได้ทำการแก้ไขนะครับสวิตช์ นะครับได้ ทำความสะอาดแล้วก็หล่อลื่นสวิตช์ใหม่นะครับแล้วก็ได้ทำการบัดกรี ขั้ว ขั้วสายไฟที่มันขาดนะครับเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะไปประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ ไฟสว่างมากนะครับแล้วก็เลี้ยวได้ปกตินะครับ เลี้ยวเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นะครับเลี้ยวได้ปกตินะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ